Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you.
happy birthday จบไวจัง
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday, happy birthday.
happy birthday to
จบเร็วม
you.
อ่า
าก
ต่อไปก็
ขอให้ ขอให้
ขอให้ตารวยๆ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ตามีเงิน100,000 ดอลลาร์
ไม่
อืม
1 ล้านดอลลาร์
ขอให้คุณตาอะไรครับ
เอาอย่าง
น้องช่วยอวยพรคุณตาหน่อย
ตาน้องพูดสิ ขอให้
ขอให้
<laughs> ขอให้คุณตามีความสุขแข็งแรงป้าหนุ่ยช่วยพูดให้คุณตาอธิษฐานแล้วสาธุ
สาธุ สาธ
ขอใหุ้มาไปกินเถอะ
ธุ
Happy birthday to you เป่าเลย
หนึ่งสองสาม